หลักธรรมข้อใดที่พ้นทุกข์อริยสัจสี่ไง หลักธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่นั่นแหละคือหนทางในการพ้นทุกข์คือศีลสมาธิปัญญานี่คือหนทางในการดับไม่เหลือแห่งความทุกข์ ถ้าเราสามารถเข้าใจศีลห้า ใช้หลักตัวเนี้ยในการ เราต้องเข้าใจก่อนว่าศีลห้าเนี่ย ไม่ใช่ตัวที่เข้ามาบังคับเรานะไม่ใช่อย่าไปเข้าใจว่าศีลคือข้อบังคับศีลคือข้อปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่อการงดเว้นจากการไปทำผิดในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราจะทำจะรักษาศีลเราตั้งเจตนาว่าในวันนี้เราจะรักษาศีล เราตั้งเจตนาว่าทุกๆวันเราจะรักษาศีล ถ้าวันนี้เราขาดเช่นเราไปฆ่าสัตว์ ศีลขาดยังขาดแล้วผิดปกติแล้วใช่ไหมไม่มีความเป็นปกติในการรักษาศีลแล้ว เรียกว่าเรามีเจตนาในการเข้าไปฆ่าสัตว์ นี่ขาดจากความเป็นศีลไม่มีเจตนาในการละเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือละเว้นจากการทำปาณาติบาต ถ้าเรามีเจตนาในการรักษาศีล ศีลตัวนั้นน่ะจะเป็นเครื่องปกปักรักษาคุ้มครองเราให้ปลอดภัยในปัจจุบันขณะ ดังนั้นการรักษาศีลเนี่ยมันจึงไม่ได้บังคับใครทำย่อมได้ผลจากการรักษานั้นใครไม่ทำก็ต้องรับผลจากการไม่ทำนั้น การรับผลของการไม่ทำนั้นคืออะไรเช่นวิบากอย่างเบาของการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้นหรือการ ล้มเจ็บมีโรคภัยไข้เจ็บมากวิบากอย่างเบาของการลักทรัพย์เป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งทรัพย์หรือการเสื่อมแห่งโภคะวิบากอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาตวิบากอย่างเบาของการพูดโกหกเป็นไปเพื่อมีคนใส่ร้ายป้ายสีหรือกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงวิบากอย่างเบาของการดื่มสุราเป็นไปเพื่อความวิปริตวิปลาสความเป็นบ้า เนี่ยห้าข้อวิบากอย่างเบา ใครรักษาศีลได้ย่อมพ้นจากวิบากอย่างเบานี้ได้ ใครรักษาไม่ได้ก็ต้องรับผลวิบากอย่างเบานี้ไป วิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนี่คือวิบากอย่างหนัก ดังนั้นถ้าเรารักษาได้ผลของการกระทำย่อมเกิดขึ้นแก่เรารักษาไม่ได้ผลก็ย่อมเกิดขึ้นแก่การกระทำของเรารักษาได้ผลของการกระทำคืออะไรไปสู่สุคติโลกสวรรค์มีความสุขได้ในปัจจุบันไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นย่อมมีความสุขในปัจจุบันได้นี่เรียกว่าผลของการรักษาศีลห้า นี่ศีลเป็นเหตุปัจจัยให้ได้โภคทรัพย์ด้วยนะ เราเคยได้ยินไหมเราไปรักษาศีลกันไปขอศีลกันอะมยังพันเตวิสุงวิสุงลัคนาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาแล้วก็ทุติยมปิตติยมปิเราไปขอ ความเป็นจริงศีลไม่ต้องไปขอใครก็ให้เราไม่ได้เราต้องตั้งเจตนารักษาด้วยตัวเองเพราะศีลแปลว่าปกติเป็นความปกติในการใช้ชีวิตเราก็รับปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัสสะปมาทะกาเมสุปิชากระโดดข้ามหมวดมั่วซั่วแล้วทีนี้ เรารักษาศีล5ข้อ เรารับมาเสร็จปุ๊บตอนท้ายเนี่ยพระก็จะพูดว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย รู้ไหมนะหมายความว่าอะไร ไม่รู้อ้าวแล้วไปรับกันทำไมอ่ะแล้วก็รับอะไรสาธุรับหมดเลยแล้วถ้าเขาบอกว่าศีลนำไปสู่ความล่มจมในชีวิตสาธุไหม ศีลนำไปเพื่อความล้มเหลวในการใช้ชีวิตเพื่อการขาดทรัพย์เสียทรัพย์รับสาธุไหม ไม่รับแต่รับไหม รับไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรถ้าคำแปลมันเป็นไปในทางที่ไม่ดีอ่ะเราไม่รู้เลยเห็นป่ะเพราะเราไม่เข้าใจในความหมายเหล่านั้นสีเลนะสุขติงยันติศีลนำไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนำมาซึ่งโภคทรัพย์อันใหญ่ สีเลนะ อะไรวะสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ศีลนี้นำไปเพื่อการเดินสู่มรรคปฏิปทาของการปฏิบัติเดินไปสู่มรรคผลนิพพาน ศีลเนี่ยเป็นเบื้องต้นของการนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้ นี่คือเจตจำนงในการสรุปของการรักษาศีลนี่แหละข้อเสียของการที่เราไม่เข้าใจภาษาบาลี ข้อเสียของการที่เราไปนั่งท่องนั่งบ่นสวดมนต์ หมายอะไรเลยมันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยไม่น้อมใจไปเพื่อการเข้าใจในบทสวดนั้นแม้แต่การที่เราไม่ inner กับการรักษาศีลทั้งที่เวลาไปวัดเรารักษาศีลทุกครั้งรับศีลกลับบ้านมาทุกครั้งแต่ไม่เคยอินเลยว่าต้องรักษาแค่รับเป็นพิธีกรรม เป็นประเพณีที่ทำตามๆกันมาแต่ไม่มีใจน้อมไปเพื่อการรักษา รักษาศีลเมื่อกี้นี้เสร็จสมมติทำบุญบ้านรักษาศีลเสร็จปุ๊บพระสวดอะไรเสร็จปุ๊บนิมนต์กลับบ้านทำไงละลงโต๊ะแล้วนั่งกินเหล้าโกงเหล้านู่นไปวงไพ่อีกวงเนินวงหนึ่งวงไพ่วงหนึ่งวงเหล้านั่งโกงกันวงหนึ่งนู่นไปดูโคโยตี้อยู่ตรงนู้นนู่น สรุปสุดท้ายมันรักษาศีลจริงไหมเนี่ยมันรับกันไปแต่ประเพณีแต่น้อมเข้ามาหาตัวเองได้ไหมไม่ได้มันไม่สามารถโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตนได้เลย ดังนั้นวิธีการคือเราต้องเข้าใจในทุกๆอย่างเข้าใจในทุกๆบริบทที่เราลงมือกระทำ อาจารย์ถาม เจ้านายสั่งงาน ตอบตกลงหมดครับทำได้ครับทำได้ครับทำได้ค่ะ แต่เวลาปรากฏไปไม่เข้าใจที่อาจารย์เจ้านายสั่งเลยว่าเจ้านายสั่งงานอะไรคำถามคือจะทำงานนั้นสำเร็จได้ไหม ไม่ได้เมื่อทำงานสำเร็จไม่ได้โดนตำหนิไหมโดนตำหนิเห็นไหมมันมีแต่ข้อเสียไม่เกิดประโยชน์แต่ในทางกลับกันเราฟังเจ้านายเข้าใจหมดทุกเรื่องอธิบายขยายความได้หมดสามารถถามกลับได้ตอบกลับมาได้เข้าใจตรงกันเราสามารถรับไปปฏิบัติตามได้ไหม ได้ย่อมเกิดข้อดีไหมย่อมเกิดข้อดีผลงานย่อมเกิดขึ้นแก่เราได้ไหมย่อมเกิดขึ้นแก่เราได้เห็นไหมมันมีประโยชน์นี่แหละประโยชน์ของความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังลงมือกระทำถ้าเราไม่เข้าใจการลงมือทำนั้นย่อมผิดพลาดคลาดเคลื่อนเสมอแต่เราทำสิ่งใดที่ประกอบด้วยความเข้าใจย่อมเกิดประโยชน์เสมอ จำไว้ให้ดีสิ่งสำคัญคือความเข้าใจนะไม่มีความเข้าใจไม่มีทางทำอะไรได้อย่างสำเร็จอาจารย์ถามว่ารับพนักงานเข้าใหม่ใหม่เข้ามาแต่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นปรากฏว่า ลูกค้าเป็นภาษาอังกฤษเข้ามาเราคิดว่ามันคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย ไม่มีทางรู้เรื่องเลยเพราะอะไรมันมาสื่อสารเขาไม่เข้าใจเขาถามอะไรก็ตอบไม่ได้เขาก็ต้องการอะไรก็ตอบไม่ได้จะเอาอะไรก็ตอบไม่ได้สุดท้ายเป็นไงยืนเราพูดภาษาไทยมาพูดภาษาอังกฤษคิดว่าสื่อสารกันจบไหมไม่มีทางจบเพราะว่าภาษามันเป็นโทษจากการที่ทำให้เราไม่เข้าใจด้วยการอะไรเราไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนในอย่างนั้นในเรื่องนั้นภาษานั้นอย่างถ่องแท้ ดังนั้นเราไม่เข้าใจภาษาบาลีไม่จำเป็นต้องไปท่องภาษาบาลีเพราะเราไม่ได้เรียนบาลี สุดท้ายแล้ววิธีการคืออะไรพยายามไปจดไปจำในหลักภาษาไทยที่เราเข้าใจได้เราจะได้นำหลักภาษาที่เราเข้าใจได้นั้นเนี่ยนำไปประพฤติปฏิบัติตามได้ ไม่งั้นเราจะไปปฏิบัติยังไงอ่ะใช่ป่ะ อาจจะถามว่าทุกคน เวลาพระเข้าไปในโรงเรียนเข้าไปในสถานที่ราชการเข้าไปแต่พวกเราไม่รู้จักเลยศีลห้าวันนี้พระไปทุกคนรับศีลห้านะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทุกคนก็นั่งรับเป็นพิธีกรรมแต่ไม่เข้าใจว่าศีลห้าพึงต้องรักษาอย่างไรไม่มีใครอธิบายขยายความให้ฟังเราคิดว่าในห้องนั้นจะมีใครรักษาศีลห้าได้ ไม่มีทางที่จะรักษาได้เอาง่ายๆแค่ห้องเนี้ยจะมีสักกี่คนที่เข้าใจคำว่าศีลห้าจริงๆว่าหมายความว่าอะไร ไหนใครเข้าใจศีลห้าจริงๆบ้างยกมือขึ้น ที่นำไปสู่การปฏิบัติให้ตัวเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นใครว่าตัวเองเข้าใจ ไม่มี เลยเหรอ อะไรที่สอนเมื่อกี้นี้ไม่ได้เข้าใจเหรอ อธิบายไปสารพัดจะอธิบายไม่ได้เข้าใจเลยศีลแต่ละข้อแต่ละข้อเป็นยังไงกุศลกรรมบท10ที่นี่พูดไปแล้วยังวะ แต่ศีลห้าพูดไปแล้ว อย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจได้อย่างอาจารย์อธิบายแล้วมันจะเข้าใจแล้วว่าแต่ละตัวแต่ละตัวมันต้องไปรักษายังไงแต่ละตัวแต่ละตัวมีโทษยังไงแต่ละตัวแต่ละตัวมีวิบากอย่างเบาอย่างหนักอย่างเบายังไง ถ้าเราเห็นตามนี้ได้มันจะเริ่มเห็นแล้วมันจะเริ่มไปตามรักษาได้ถูกต้องป่ะไม่งั้นเราจะรักษายังไงอะ ถ้าเราไม่รู้จัก ลูกของเราดีพอ เราจะสอนเขาได้ไหม ย่อมสอนไม่ได้ เราไม่รู้จักวิธีการทำกับข้าวเราจะทำกับข้าวได้ไหม ย่อมไม่ได้เพราะเราไม่รู้จักวิธีการจะรู้จักวิธีทำยังไงเรียนรู้แล้วนำวิธีการนั้นไปปฏิบัติเมื่อนำไปปฏิบัติได้เราจะทำกับข้าวได้ ทำกับข้าวครั้งแรกคิดว่าอร่อยไหม ไม่วิธีการคืออะไรทำซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินอร่อยไหม อร่อย อาจารย์คุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์คุยกับอาจารย์บอกว่านี่อาจารย์เบียร์จีบปากจีบคอตามมาตายแกนะ นี่อาจารย์เบียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยทำงานกับอาหารมาเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำไม่เหมือนคนอื่นอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยแก้สูตรเขาหมดอยากใส่อะไรใส่อยากโยนอะไรโยนเขาบอกว่าไม่ควรใส่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใส่ ปรากฏมันอร่อยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นธรรมชาติของเขาแล้วเขาบอกว่าเวลาเขาทำอาหารเนี่ยเขาบอกว่าเขากินอะไรนิดเดียวนะเขาสามารถที่จะบอกได้เลยว่าอันเนี้ยใส่ส่วนผสมอะไรบ้างแล้วเขาสามารถทำอาหารได้เลยว่าเขาจะทำออกมาให้รสอร่อยกว่านี้ก็ทำได้เขาบอกว่านั่นมันคือพรสวรรค์ของเขาแต่เรื่องอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่มีพรสวรรค์แบบนี้เลยเขาไม่สามารถไปตามดูตามรู้เพราะเขาอะเรียนรู้กับการทำอาหารมาตลอดชีวิตของเขามันจนเกิดความเคยชินจนทำให้เขาสำเร็จได้ในปัจจุบัน ช่วงแรกเขาเป็นแบบนี้ไหมล่ะไม่เป็นช่วงแรกเขาก็ไม่เป็นช่วงแรกเขาบอกว่าเขาก็ทำผิดผิดถูกถูกลองผิดลองถูกกว่าจะเรียนรู้จนถึงทุกวันนี้ได้เพราะเขามีประสบการณ์ในการทำบ่อยๆซ้ำๆเช่นเดียวกับการรักษาศีลแรกๆเราคิดว่ามันจะครบวันเดียวเลยไหม ไม่มีทางมันก็จะขาดทะลุด่างพร้อยทำได้บ้างไม่ได้บ้างเคยทำได้หลายวันก็ไปขาดวันที่7วันที่8แล้วก็ไปรักษาใหม่แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้ตลอดแรกๆมันจะเป็นอย่างนั้นจนกว่าจะรักษาซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานอยู่ตลอดเวลาพอเวลานั่นปุ๊บมันจะทำเป็นอะไรอุปนิสัยเลยทีนี้มันจะเอาอุปนิสัยเนี่ยไปตัดอนุสัยทิ้งเลยความเคยชินฝ่ายอกุศลจากเดิมเนี่ยเคยชินในการฆ่าสัตว์วันหนึ่งสำรวมระวังในการรักษาศีลมันจะเริ่มสร้างอุปนิสัยหนีอนุสัยด้วยการสร้างอุปนิสัยใหม่คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์เห็นไหมทีนี้มันจะทำเป็นอนุสัยแล้วมันจะไม่ทำเป็นความเคยชินไปในการฆ่าสัตว์มันจะเปลี่ยนจากฆ่าสัตว์เป็นละเว้นจากการฆ่า ชินนี่พอเวลาชินแล้วตอนหลังมาทำไหม ไม่ทำแล้วเลิกทำเนี่ยเรียกว่าสร้างเหตุปัจจัยจนเกิดความเคยชินให้มันนอนเนื่องในสันดานแล้วกุศลจะเกิดขึ้นแก่เราเหตุเพศภัยจะลดลงชีวิตจะประสบความสำเร็จประสบสุขแล้วมันจะดีทุกอย่างในชีวิตเราเริ่มต้นทำแบบเนี้ยค่อยๆทำไปทีละนิดอาจจะแรกๆก็ทำไปทีละนิดแบบเนี้ยทำได้บ้างไม่ได้บ้างขาดทะลุบ้างด่างพร้อยบ้างจนวันหนึ่งที่สุดเดี๋ยวมันก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ตามเหตุตามปัจจัยของมันเองแต่ขอให้ฉวยโอกาสฝืนโอกาสตั้งเจตนาในการทำทุกครั้งว่าเวลายุงมากัดเราอย่าไปตบ ตั้งเจตนาแค่เนี้ยแล้วก็ตั้งเจตนาไว้ว่ามันอยู่ในห้องเราปล่อยมันไปเดี๋ยวก็ชีวิตเดี๋ยว7วันมันก็ตายเองเราต้องไปไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ให้มันวุ่นวายเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยววิบากกรรมมันมาส่งผลกับเราอยู่ดีคิดแค่เนี้ยมันก็จะยุติการฆ่าสัตว์ไปมองเห็นโทษว่าถ้าวันนี้เราฆ่ามันวันหน้าเราไปเกิดเป็นยุงเราจะโดนฆ่าแบบนี้ไหมคิดเห็นโทษเห็นภัยว่าถ้าเป็นแบบนี้เราไม่อยากเวียนตายเวียนเกิดแบบนี้เราก็รักชีวิตของเรามันก็รักชีวิตของมันดังนั้นเรากลับมาสำรวจระวังในการรักษาศีลห้าในชีวิตเราดีกว่าแค่เนี้ยได้ศีลแล้วเห็นป่ะเนี่ยศีลมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วศีลมันนำมาซึ่งอะไรบ้างที่พระพุทธเจ้าบอกอะสีเลนะสุคติงยันติศีลนำไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้ใครปรารถนาจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ย่อมได้เพราะการรักษาศีล สีเลนะโภคสัมปทานใครปรารถนาโภคทรัพย์ใครปรารถนาเงินทองในการหาเลี้ยงชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตก็รักษาศีลจะได้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองผู้อื่นสุดท้ายนำมาซึ่งปัญญามันนำมาซึ่งการใช้ชีวิตอย่างไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแล้วหาเลี้ยงชีวิตตัวเองได้อย่างถูกต้องก็นำมาซึ่งโภคทรัพย์ใหญ่ได้ ใครปรารถนามรรคผลนิพพานสีเลนะสุขนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยนำไปเพื่อการเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานเดินมรรคสู่มรรคสู่ผลได้ อย่างเงี้ยใครปรารถนาสิ่งใดแค่รักษาศีลไปได้หมดเลยเห็นไหม นี่อานิสงส์จากการรักษาศีลเลยเพราะนั้นรักษาศีลให้ได้ เนี่ยหลักการในการพ้นทุกข์ศีลสมาธิปัญญา